โอ๊ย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 เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิดูแล้วหนูจะไปเดี๋ยวไปก่อน โอ๊ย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 เบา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 ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ โอ้ย ลูกหายกะโอ้ยเอา นี่ โอ้ย เอาเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาไป ไปเลย ไปไปทางไหน เออ ไปพาดีเซลไปด้วยเดี๋ยวดีเซลคอยพ่อก่อน เดี๋ยว เอาไป ไปนี่เร็วเร็วมาเร็ว ไปเร็ว โอ้ย ชีวิตเนาะไม่เซลมานี่ ดีเซลมาเร็วมาเร็วมามาเร็ว มาเร็ว ดีเซลมานี่เร็ว ดีเซลไม่ ฉีกอะฉีกอะ มาเร็ว มาเร็ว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 ไอ้เตี้ยมาเร็ว เร็ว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  ดูเนี่ย เออตรงเนี้ย เอาไป โอ้ยเหี้ย มาเร็วดีเซลมา มาเร็วมา มาเร็วดีเซลมาเร็ว เซลมา มาลูกมามามา มาเร็วมามามา มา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 พ่อมาเร็วมามอมแมมหน่อยเร็วเออเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็วดีเซลมาเร็วไม่มาเร็ว ไม่มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาดีมามาดีไป ไป มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 ไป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 ลูกไป เออไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยสนุกมึงแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  ไป ลงน้ำเลยดีเซลลงน้ำเลยตู้มันเป็นไงมัน อ่าเซลไปด้วยโอ้ย ว้ายเสียวว่ายน้ำว้ายแม่ไปไหนวะเนี่ย ฮะ แม่ดีเซลไปไหนวะเนี่ยว้ายดีเซลว่ายน้ำ โอ้ยเดี๋ยวเอาหนามออกก่อนไม่ไหวเว้ยเหยียบ โอ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวชอบไหม ดีเซลชอบไหมลูก ดีเซลชอบไหมลูกเอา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  ดีเซล เอาเร็ว เซลลงน้ำเลยลูก <laughs> แม่ไปไหนวะเนี่ย ฮะ แม่ดีเซลไปไหนวะเนี่ย ดีเซล เร็วลงน้ำเร็ว เดี๋ยวคลายคลายกล้องหน่อย ดีเซลตามเปาไปเร็ว นี่เปาพาเล่นน้ำตู้ม ดีเซล เร็วจี้ ดีเซล กินน้ำเยอะเดี๋ยวจุกลูก หนึ่ง สองสาม อะไรวะ ดีเซลมาพ่อเร็ว ดีเซลว่ายน้ำมานี่เร็ว เร็วจี้ มาเร็วๆ ไอ้เตี้ยเอ้ย ลืมตัวอยู่ในวัดอ่ะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เซลมานี่ไม่ ดีเซลไม่ ดีเซลไม่ อย่าที่อึมั้ง ยังไม่ได้อึเลย อึไปหน่อยเมื่อเช้า โอเค เร็ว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  ไอ้เปามันเด็กบ้า ดีเซลเร็วลงน้ำ ลงแล้ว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  ปล่อยมันเรียนรู้ด้วยตัวมันเอง อ๋อไอเด็กเหี้ย มันโดดตัดหน้ามันกันแล้วมันจะโดดลงได้ไงอ่ะ ดีเซลโดดลงไปดิตามไป ดีเซลตามมันไป เดี๋ยวจี อะไรวะ แต่เมื่อกี้ลงว่ายลงว่ายน้ำไปทีแล้ว เดี๋ยวจี <laughs> ไม่มานี่เร็ว มานี่มานี่พ่ออยู่นี่มาทางนี้ เร็วเอาไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไปเร็วโดดโดดตามไปโดดตามเปาไป โอ้ยตัวอะไรวะ ไปโดดตรงตามเปาไป เอาเอาเอา เอาไงเอาไง เอาไงดีเซล <laughs> ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ มาจี้ มาจี้โดดมาจี้ ตูม เห็นไหมเปาโดดเป็นตัวอย่างอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่กระโดดจังเลย ไปเจอไป ไอ้เซลไอ้เซลไอ้เซลยืนเบาะแทบร่วงแทบจมน้ำอ่ะ เจ้าตามมา อยากเล่นแต่ยังไม่กล้า โอ้ย ลงไปแล้วลงไปแล้ว ดีเซลลงมาน้ำลงน้ำไปแล้ว เออ ติดผักตบตายนะมึงกูไม่ลงไปช่วยไอ้เซล โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สนุกว่ะดีเซล ดีเซลสนุกป่ะลูก เปาสอนตีลังกาเกลียวดิ เปาสอนดีเซลตีลังกาเกลียวดิลูก เอาเอาเอาไป ไปเลยเจ้าไปเร็ว เจ้าไปเร็วเจ้าไปเร็ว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 เอา เอาเสียเอา เอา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  ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วดูไข่หดมาแล้วมั้ง แย่งไม้กันแล้วแย่งไม้กันแล้ว เสือตามมา เอาจีมาเร็วเอาเร็ว ดีเซลเร็ว เร็ว เฮ้ย ไม่ไม่ มันเอียงไปทางไงวะกล้องขากล้องกูเนี่ย เอ้าเหี้ย ไอ้ ไม่คู่กัน โอ้โห จะบอกอีหยังวะ เดี๋ยว ดูดู ไอ้เจี๊ยวิ่งมาไอ้เจี๊ยวิ่งมาเจี๊ยมาแล้วโอ้เจ้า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  ไข่หดมาแล้วเซล เอาโดด ไอ้เปล่า เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นิสัยอ่ะ ไอ้เหี้ย น้ำหนักลดแน่ไหม อืมยังไง ยังไงเปา หน้าทิ่มหน้าทิ่ม ไปเดี๋ยวโดดลงมาเดี๋ยวดีเซล พ่อขี้เกียจมันหนาวอ่ะอยากจะเล่นด้วยแต่มันหนาวอ่ะ ไป ยังไง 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 อ่ะเซล เซลแทะไม้แล้วลูก เดี๋ยวกลับไปกินลูกไม่ เซล เดี๋ยวซะเดี๋ยวซะ ไม่กินแบบนี้ ไม่ พอตีนะบอกกันก่อนนะ ไอ้เหี้ยเปาอะ โอ้ย ลูกหน้ากับฮิปโปอ่ะ ฮิปโปขาสั้น ดีเซล เข้าป่าไปหาไม่เจอเลยเซล เอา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 เร็ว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 อั่งเปาอยู่นี่อั่งเปาอยู่นี่ เร็ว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  เปา นิสัยเดี๋ยวเธอนะ ขู่เขาได้ทีสองทีเอาใหญ่เลย เซล มันลงไปแล้วแม่นกแม่รัชนกดีเซลไหม ดีเซล เนี่ยเข้าทุ่งนากูอีก ดีเซล ไม่ ไม่มานี่เร็วๆมานี่ เดี๋ยวถ้าไม่รู้จักคำว่าไม่จะโดนนะ นี่มาเล่นน้ำนี่ให้มาเล่นน้ำไม่ได้ไปเล่นในทุ่งนา ดีเซล มานี่ เร็วๆมานี่มามาพ่อเร็ว เปล่าพอแล้วมั้ง ปวดอึ หาที่อึก่อน อึให้เต็มที่แล้วก็ไปกินให้เต็มที่ โอเค อึแล้วสบายใจแล้วลงน้ำไปล้างตูด ไอเซลลงล้างน้ำล้างตูด ไอ้นู่นก็หาเก็บอะไรนักก็ไม่รู้น่ะ ไป สบายตูดแล้ว เฮ้ยเซลเล่นด้วยสิเซลเล่นด้วยสิ อั่งเปาเซลเล่นด้วยสิ เฮ้ย โอ้ย กูว่าจะไม่ลงน้ำแล้วนะ เอาเอาเอาแหวงวิด เอาไหม โอ้ย ไม่ พอละพอละพอละ พอละมึงไอ้เปา เล่นกับตัวอื่นไม่ได้ละสตาร์ทละ โอ้ย ไปเซลกลับบ้าน ไม่ นิสัยแหวงเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะไป กลับบ้าน ให้เดินกับจะแอนกระกัดขามัน มึงนี่แม่ง โอ้ย ถอย ล่อกูซะจมเขี้ยวเลย มาเซลตามพ่อมา เซลเดินข้างซ้ายลูกเดินข้างซ้าย เปาดื้อดิ เดี๋ยวให้เซลฉี่ก่อน ไป มา อืม ไม่ อย่างอีก ถอย ยัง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 ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวแงะหน้าเลย มาเนี่ย ดื้อกัน มานี่ดีๆ ถอย ถอยลูก เตรียมกินอาหารกันเลย ดื้อละสตาร์ทละ เริ่มสตาร์ทมันละ ทำไมไม่กินให้หมดอาจารย์ ฮะ กินไม่หมดไม่ว่าหกเลอะเทอะอีกแล้วมึงเนี่ย หกเลอะเทอะอีกแล้วนะ เช้าหนึ่ง เย็นหนึ่ง ไอ้น้ำเกลืออยู่ไหนวะล้างแผล เปล่าลอกกูแล้ว อยู่ข้างนอกเนี่ยน้ำเกลือ เอาแต่น้ำเกลือทิชชู่ไม่ต้องสำลีไม่ต้อง โอ้ย เดี๋ยวลงมา ไป นั่งลง งัดไปทางด้วยนี่ โอ้ย นั่ง โอ้ย นั่ง นั่ง มาเร็ว มานี่ นั่งลง กิน อ้าว วางดีกว่า ง่ายหน่อย กินลูกดีเซล กิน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 คูเปอร์กินลูก อะไรน้ำเหนือ โอเค กินอาหารนี่ลูก ไม่กินเย็นพ่อแม่กินแล้วนะ ดีเซล เอาไหนก่อน แงะหน้าเลยหาเนี่ย อร่อยนะ เอ้ยเอฟวันอร่อยลูก อืมเดี๋ยว อืมไป เอ้า อ้าวแอนนอนไม่รู้หีรู้แต่เลย กระดาษไหนกระดาษ ที่ช่วงเมื่อกี้นะ อีกแผ่น โอ้ย โอเคแม่แค่นี้ก่อนครับ